สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ได้กี่เหลือ ได้เหนียวเลย เอาละบ่
นะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะช่วยกันยกโอ้โหหนักมากเลยนะเนี่ย
สี่คนบอกแล้วตอนแรกมันหนักสุด
เดี๋ยวทางนี้ออกก่อน
เอาเดี๋ยวค่อยๆออก
เอาโอ้เบียงออกมา
เอาไปทางไหน
ปล่อยคลิปเดียวแล้วนะคอย
เออเบียงมา
เอาเบียงมาดิ
เอาทั้งดำเบียงทั้งดำเบียงก่อน
เอา
เออพ่อเอามาไม่ได้มันนี่
โหหนักอยู่เด้อนี่
หนาอีกครับ
หนักอยู่เด้อไฟว่ามันบ่หนัก
คุณก่อนแล้ว
30,000 40,000
มันเป็น
สี
โอ้ได้
ตัว
เงื่องพุ่นละเนาะรถนะเนาะ
ของหนักนี่หลักๆแห้งในตัวไง
รถจะยกเลยมั้งนี่
เพราะว่า สิมี FC ตัวยงที่เขาเจ้าอันสิถาเบิ่งอยู่ หาซ้ำเติมพวกเจ้าอยู่
โอ้ยกกัน5 คน
เบิ่งเด้อมีงูบ่ในเครื่องซักผ้า
วาย
อ้าว
ชิดปั๊บปั๊บหมดดิตกใจเบิดดิ
เดี๋ยวยก
โอ้จนปล่อยมือเลยนะคะน่ะเขาแซวกันหน่อย
กำลังจับสายยางอยู่
เอาปล่อยมือเขา
เดี๋ยวเด้
ให้มันมีสี่คนอยู่แล้ว
นี่แหละตัวเดียวนี่แหละที่มันหนัก
นี่นะคะเรียบร้อ
ขนาดสี่คนนะเนี่ย
ย
เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่
เอา ล่างมันออกเอาล่างมันออกเอาล่างมันออก
น้ำหนักเยอะนะคะ
อะไรลูกพี่
เยอะมาก
น้องแอนน้ำหนักเยอะเครื่องซักผ้า
เยอะ
เอากระเป๋ามาอีกใบนึงกระเป๋ามาอีกใบนึง
หนักจริง
เจ้าคืออยากได้หลายแท
มันห้มดไหม
ใส่รถพนิ่มก็ได้
นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
เอาว่าล่างไทยขึ้นไทยบัดนี้
อ๋อ
ต้องมีเชือกเด้อพี่น้อง
นี่เด้เสร็จเสร็จอีกคันนึงเอาใส่พนิ่ม
มัดซะก่อนเด้อมัดเสือกไว้
นี่
เสื้อเส้นเอาใส่รถพ
ก่อน
นี่โอ้อันนี้ได้อยู่ตรงนั้น
นิ่มก็ได้
แล้วก็มีเชือก โอ้ชิ้นมันพร้อมอยู่แล้ว
เอาต้องหาเชือกรถมา
นี่มองให้พี่ดำนั่งบ่ให้พี่ดำนั่งไปนั่งไปเด้อ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มองนี่บ่มีพี่ดำแล้วเพราะว่านายแค่ผมมันเต็ม
มั่นใจว่าสิบ่ลงบ่ไหล
โอ้ยบ่ไหล
บ่ละ
แมนบอลูกพี่
บ่ไหล ได้
ไหลกับพวกเป็นหยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเอา เชือกลอยนี่กัน
อ๋อมันลื่นเด้อ
ลื่นเด้อกระเป๋าลื่นเด้
มันลื่นเด้
ห้อยกระเป๋าจะเป็นยัง
โอ้ย
ถ้าเอาไปไม่ได้ก็เอา
ซอส
ไว้โลด
ซอสนั่นละ
อยากทิมไว้นี่ได้มากระเป๋าสีชมพูนี่
ลุงพันวิ่งมากมันฝานี่ปิวกลางถนนตรงสกลนครไหม
เก็บแล้ว
ว่ารถเหยียบแต่ก่อนตามหลังมาจอดไว้ไม่ได้เก็บแล้ว
วันนั้นที่ผมมา
ลุงพันมาถึงโอ้ลูกพี่โทษด้วยครับฟ้าหาย <laughs> ปิวบอลลอนบอลลอน มันหลุดสลักไง
วันที่ผมมาผมออกมาก่อนเพื่อน แต่ผมมาถึงข้างหลัง ยาว
ครับกินลมเห็นเด้
กินลมชมวิว ค่อยๆไปนะครับเราไม่ได้
120เนาะ
นี่ 120 2 นาทีก็ฮอดแล้วครับหน้า
รถเพิ่นแรง
โอ
สำนักลุงพ้ล
10 นาทีก็บ่เป็นหยังหรอก
ไปถึงก็โยนทิ้งเลย
โอ
ไว้
้
โยนลงอย่างเดียวเลยวันนี้นะ
ย
โน่แล้วว่าของเฮาแหม
สมบัติชิ้นสุดท้ายแล้วเด้อ บ่มีแล้ว ในกระจุงไว้ให้แน
จะย้ายเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
่
บ่จงแล้ว
เนาะ ต่อไปนี้จะไม่ได้ย้ายไปไหนอีกแล้ว
พี่เขาบอกคัดตัดขวางบอกยิ่งไรสิดันไปล็อกตรงกลางก็ได้
ย้ายครั้งสุดท้าย นะครับก็ไปอยู่ที่จำปาดงนะครับบ้านแอดชัยก็
บอกจะล็อกสิแล้ว เนี่ยแบบนี้
ทำบ้านเสร็จวันนี้นะครับ
แต่ก็ล็อกเป็นสีเลย ล็อกตรงกลางเจ้า
ได้หรือเปล่า
สามคันนะครับ Fortuner เต็มเลย แล้วก็รถแอชชิก็เต็ม เหลือรถพ่อนิ่มครับ
ห้าวเล็ก
แม่ออฟก็จะเป็นชุดนี้ครับ
เอาขึ้นเบิดเลยอะ
ชุดโต๊ะใหญ่ตัวนี้ตัวหนึ่งกับชุดไม้แล้วก็ของ
มีช่องว่างขึ้นได้บ่ หาดู
อย่างนี้นะครับ
เผื่อมีช่องว่างขึ้นได้
โอ้ดึงแห้งเลย
โอ้
เอาดึงแห้งๆโลด
มา
แม่นบอยชิด
มาด
เอาจงกระเป๋าบี้เลยบ่ <laughs> จะไม่ให้เขาใช้งานอีกบ่จังไม่ได้ค้นอีกบ่แอซิด
ไม่เพิ่นย่านหล่นเด้
อย่ามันตกนะคะ
อืม
อยู่ลูกพี่
นี่
แน่นแล้วค่ะ
นะ
เสียบ
อืม
มันเสียบได้นี่ตัว เอามันมีอยู่สีดำอันหนึ่งดิ
เออเออ
ก็กันได้อยู่
เออกันเนาะ
อุ้ย
นี่เด้อีกอันหนึ่งสองอัน
อัน นี้น่าจะสอดไปได้เนาะเนี่ยสอดตรงนั้นน่ะ
เออ
ใส่
ของถุง
เนี่ย
โหลดมันรถเท่าดอกใส่โหลด
ทอง
นั่นน่ะ
มันรถเท่า
สอดตรงมุมนั้นน่ะตรงกระเป๋าน่ะ
เออก็บ่เป็นของข่อยละ
ได้ไหมสอดได้ไหม
นี่เด้
เออนั่นละ
ใส่หลอดบ่
นี่เด้
ใส่หลอดบ่เป็นรถเฮาแต่ว่ามันก็จะ
เออ
เออ
ลืมได้ว่ามันบ่เป็นของข่อย
อื
เดี๋ยวนี่อันนี้ด้วยอันนี้
ม
ฮะ
สอดได้
ได้บ่
ได้
รถพ่อนิ่มนี่ใต้ล่างเพราะว่า
นี่
เออยังอีกเยอะเดี๋ยวค่อยสอด
จะหงายขึ้น แต่นี่จะหงายขึ้นอยู่มาใส่ใต้ล่างรถพ่อนิ่มก็ได้
เฮ้ยอันนี้
เดี๋ยวค่อยหงาย
โอ้อันนี้บ่อล่ม
เหรียญ
อย่าเอาใส่หลายรถเพิ่นหันบ่มีมองใส่แหละ
กันด้วยโอ้
นี่เด้
มันสิเกิดออกนำทางแน่น่ะ
ได้ยัดได้อะไร
เอ้า
เก็บ
ยัดได้ก็
ลูกพี่
เหีย
ยัดไป
เสื้อจะพึ่งย้อนแล้ว
นี่
บ่ได้มาเดี๋ยวดึงไปทั้งหมดแล้วโอ้
โอ้มีไหม มียัดได้ไหม
เดี๋ยว
ดึงไล่ไปทั้งหมดเลย
ทำดีๆเด้อ
ลืมดึง
เด้
เอา
เดี๋ยวมันเส้นไหนเนี่ย
เอาละบ่นะ
เอา
ดึงไป
รถแอดชิดก็จัดเต็มคาราเบลนะจ๊ะ
ไปแล้ว เดี๋ยว เว้ยเส้นนี้อีกบ่
เออ
คือหลาย
เออ
บ่ได้ดอกมันบ่ไปใส่
เส้นแท้
โอ้พอแล้วมั้งโอ้พอแล้ว
ดอกกระเป๋านะ
เอา
เอาได้แล้วปะ
ได้แล้ว
เออ
โอ้จะเอาไว้นะไปอีกนะ
ล้างได้แน่นถึงไปแล้ว
นี่ใช้เวลาพัดลมเนี่ยถ้ามันเต็มไอ้แทนก็ขับรถมือนึงแล้วก็อีกมือนึงถือข้างนอกแล้วจบอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเปิดแอร์
แล้วก็ขับรถไปอย่างเงี้ย
อืม
โอ้
เอาแล้วมีครบรูปแบบ
ได้ไหม น่าจะได้นะนี่ก็ขับรถไปแล้วก็ถืออะไรเงี้ย
เปิดพัดลมด้วยบ่
ไม่อะไรอีกไหม
มาสร้างวาแทนบัดนี้
เดี๋ยว
คุณ เหน็บจนดังแอดแอด
โอ้แอดแอดเลยนะ รัดจนแบบแอดแอดแล้วเนี่ย
เออ
เออโอเค
โอ้สุดยอด
แน่นเปี้ยบอ่ะเนี่ย
นะคะบริการขนของก็ใช้บริการรถแอดชิดปากแปรได้เลยนะจ้ะขนได้เต็มที่เลย
อยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวชิดจะไป
นะ
ฮะ
ช่วยขน
ขนของทั่วไทยบ่รถขนของทั่วไทย
เลขทะเบียน 66106 นะราชบุรี จ้ะ
คัน
ก็พ่อนิ่ม
ต่อไปก็
สุดท้าย
รถคันสุดท้ายแล้วที่เราจะเอาขึ้น
คัน พ่อเป่าก็จะเป็นคันที่แบบโอ้โห
นะ รถพ่อนิ่มนี่ต้องจัดให้ดี
นี่ค่ะ แร่
มาเอาแค่ก่อนเลย
เอาเตียงขึ้นก่อนบ่
นี่เอาแค่ก่อนเลยนี่
เอาขึ้นท่าไหน
ครับ
จะแข้งจะแข้งบ่
เอาเฉียง
จะแข้งเอาบ่ตะแคงเอาบ่
ฮะพ่อเอาไหน เอาแข้งบ่
ถ้ามันใส่ได้ก็นอนเลย
อุ้ยมันเบาจังเลยอ่ะ
เบา
เออ
ไม่ที่
เดี๋ยวโทรศัพท์
เ
เบา
ระวังโทรศัพท์เด้อ
ไม่เก็บเอาอีกแล้ว
เนี่ยนี่
ดี๋ยวนอนขึ้นนอนขึ้นหงายขึ้นนั่นแหละ
โอ้โห
เออนั่นแหละ ล้มกันเอาตัวนี้ขึ้นเท่งเลย
นอนเลย
เอาหนึ่ง
เอานอนเลย
ตั้ง
เดี๋ยวให้โอ้ดูก่อน
เอา
จับช่วยกัน
ตั้ง เอา
เอาอย่าฟ้าไปทางนี้ยังบ่มีไผยก
ไงบ่
เอา
ไงตั้งเอาไปยัง
เพิ่นว่าไงเพิ่นจะใส่ของในหลาย
ได้อยู่บ่หั่นนะ
ได้อยู่
เสียงเนี่ย
เออคันได้ก็ได้โอ้นั่นแหละก็ใส่ได้เลย เออ พอดีเลย
โอ้พอดีแท้
พอดีก็รับเลย
เปิดดากสิบัดนี้
เออ
หาอะไรมา
เอ้ยเว้าน่ะเนาะ
อ่ะต่อไป
เอาอันใด
ต่อไปอันไหน
อันนี้แล้วมานี่แหละ
นั่งบ่ได้
ไหนผม
เออเอาพ่อมาพ่อ
จักหยังเนาะเออเออเอะเอะแล้วบัดนี้
พับได้
พับเลยนั่นน่ะพับได้
ไป
เอาทางขวางเข้าไป
มาเกวียนพับได้
เอาทางขวางนะ
โอ้ยกระเดิงแล้วบัดนี้นะ
บ่ไปยังบ่ยัง
ขวางเอา
นะ
ขวางได้บ่บ่ล่ะ
จักทีบ่
เออใส่กันเลย
แบบใดก็ได้ดอกคันชุบเจ้าจัดได้แล้วนะ
ได้อยู่บ่
เอาขวางรถนะเดี๋ยว
ขวางขวางเออขวางลายรถ
เออนั่นแหละ
เออ
ในการ
ทางกระซามัน
วางได้อีกวางเลยของนะ
ฮะได้บ่
ให้เอาตั้ง
เอาลังเอาอะไรมาใส่เลยนี่เอาลังนะไปอยู่ข้างหน้ามันนะ
เอาครอบครั้งใดครั้งหนึงก็ได้นะ
นี่เออนี่ละ
นั่นแหละได้แล้ว
เออเอาพิษ
ว้าย
มือเด้อมือเด้อ
หามาห้องแบบนี้นะไปหินก็ได้
เด้อเดียงดัง
เออหันไล่นี่โอ้พอจะฝานี่เปิดขึ้นแล้วของใส่
เดี๋ยวให้พ่นมัดเอา
เฮ้ยนี่มือ
รวบแล้ว
เออบ่หันอีกไล่หนึ่งหันไล่หนึ่งหันไล่เดียวกันหันไล่เดียวกันแต่เอาฝานั่นขึ้นไงเอาใส่ของตรงนี้ได้บ่อันนี้ไปข้างหลังหันไปข้างหลังเออหันไล่นี่หันไล่เดียวกันตัวหน้า
เอาแล้วนะตอนนี้นะคะ
หันละหันละเอาของใส่ตรงนี้ได้
เอาเอา
แล้วอีกหนึ่งโต๊ะ
วางตรงนี้ได้ปะเนี่ย
มา
ฮึบ
ทำคิดเอา
เอาปี
ได้ไหมถ้าไม่เอาขึ้นไปซ้อนท่านบนนู่น
โอ้โอ้โอ้เบี่ยงมาเลยมันกดขาตัวนี้ไป
แล้วก็เป็นไอ้นี่เนาะนี่
เอออ่ะ
เดี๋ยวค่อยมัดเนาะ
เออดีละ
มามามาเดี๋ยวผมเอา
นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ